ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้ออ่อนเพราะหลอกผมจนใจร้าวร้อน เปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอย ประพันธ์สันธานยังของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนสร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเป็นเหมือนเสือซ่อนลายถ้าเจอเธอที่ไหน เอ้า เยี่ยม ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวน ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวน เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนฉันไม่รวนเลือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน ก็แล้ว เยี่ยม ที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวน ไม่ตัดใจ ไม่ตายก็จวน เปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนแม้ใจทางด่วนฉันเลลวนเลือลายบอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอปูที่ไหน อย่าปล่อย อีกทีนึง อย่าปล่อย เพลงนี้นะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับสำหรับความสามัคคีที่ทุกท่านมีให้ร่วมกันในวันนี้เพื่อประเทศชาติเพื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับ จะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังไว้ไม่นานในใจคงจะร้างสลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ สุดท้ายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรายังคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเราไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา อาชูมือสูงสูง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย สง่างามทุกท่านเลยนะคะขอกราบคารวะนะคะพี่น้องทุกท่านที่มาวันนี้นะคะวันนี้ก็คิวได้สองเพลงไปไม่ถึงหมอลำอย่าโกรธนะคะอยากให้ฟังเพลงนี้ค่ะขอมอบให้คนไทยทุกท่านเลยนะคะถ้าใครฟังแล้วยังไม่มีจิตสำนึกก็ขอให้กลับจิตกลับใจมารักชาติเหมือนพวกเราด้วยเลย เพลงนี้ชื่อว่า ข้าคือคนไทยค่ะ เงียบลึงใช่ว่าฉันจะงง อดกลั้นใช่ว่าฉันจะเฉยชา หนึ่งในคำสอนหลังบรรพชนสืบมา นำพาพวกเราก้าวไป แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตอบแทน ข้าคือคนไทย ไม่ เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้า คือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย แม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร ไทยคนไทยต้องตอบแทน ข้า คือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย ข้า คื คนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย แผ่นดินแม่ผู้มีแต่ให้เรา พระคุณใหญ่ยิ่งยิ่งกว่าสิ่งใด แทบไม่ต้องถามประเทศชาติให้อะไร เป็นไทยคนไทยต้องตามแท้ ข้า คือคนไทย ไม่เคยลืมชาติพันธุ์ จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ใด จะตายที่ใด วิญญาณ ฉันก็เป็นคนไทย จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จะเป็นมอนโตริโกหรือเขมร จบชีวิตลงไปแล้ววิญญาณคุณก็คือคนไทยใช่ไหมคะ แล้วจะมาทำลายชาติของตัวเองทำไม มาฟังเพลงนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตดูโพย <laughs> เพราะว่าเป็นเพลงแปลงเนาะต้องสู้จึงจะชนะพี่น้องอย่าท้อนะคะ ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่เป็นปีช่อโกงพวกเราเสียใจ หากอยู่ไป ขายชาติพวกเราเศร้าซึ้ง ทำตัวหวังทรัพย์สินทุกสิ่ง นักการเมืองเกเร รัฐที่ไร้ปัญญาเหมือนหุ่นไลกา เปรียบบ้านเมืองไทยดังคลื่นใต้น้ำใน ทะเล บางครั้งขึ้นบางครั้งลง คนดีช่วยกันคนเล็บไล่มันลงพันลิขิตไว้ให้เป็น เป็นไปตามลิขิตฟ้า เราคนดีต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆจนยังน่าเสียใจ อยู่อยู่ไป ขายชาติพวกเราเศร้าซึ้ง ทำตัวหวังทรัพย์สินทุกสิ่ง นักการเมืองเกเร รัฐที่ไร้ปัญญาเหมือนหุ่นในกา เปรียบบ้านเมืองไทยดังคลื่นใต้น้ำใน ทะเล บางครั้ง บางครั้ง คนดีช่วยกันคนเลวไล่มันพรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น เป็นไปตามลิขิตฟ้า เราคนดีต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่เป็นปีช่อโกงพวกเราเสียใจ หากอยู่ไป ขายชาติพวกเราเศร้าซึ้ง ทำตัวหวังทรัพย์สินทุกสิ่ง นักการเมืองเกเร รัฐที่ไร้ปัญญาเหมือนหุ่นไลกา เปรียบบ้านเมืองไทยดังคลื่นใต้น้ำใน ทะเล บางครั้ง บางครั้ง คนดีช่วยกันคนแล้วใจมันพรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น เป็นไปตามลิขิตฟ้า เราคนดีต้องฝ่าฟัน ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้จึงจะชนะ
ขอบคุณมากๆนะครับนุชสกลนครและวงนะครับเดชอัสดงนะครับ
ครับ ขอบคุณคุณนุชนะฮะนี่นักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งของเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
ครับขอประกาศนิดนึงนะครับเบนซ์สีเทาจอดที่ดาดฟ้าทะเบียนกงเจ็ดหนึ่งหกห้าสระบุรีตอนนี้เปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้นะครับไปปิดด้วยนะครับเด็กชายภัทรดนัยศรีคำหอมเด็กร้องไห้หาพ่อแม่ ไปหาลูกตัวเองด่วนนะครับเต้นมากจนลืมลูกเลยหรือเปล่านะครับ พร้อมจะฟังการปราศัยต่อแล้วใช่ไหมครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยู่บ้านทนไม่ไหวใช่ไหมครับถึงออกมาใช่ไหมครับ
อีกสักครู่ครับ
เอ่อทุกท่านครับมีคนส่งซองนี้มาให้ผมนะครับแล้วก็ในข้างใน